นั่นแหละคือหลักเขตเดี๋ยวผมพาไปดูไม่เป็นไร ของเราพอเราร้อนตรงนู้นเขาจะรื้อออก เขาจะมีชันจะเป็น ดูไม่ค่อยเป็นหรอก ถ้ามีคนรู้เป็นอ่ะสบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขยะมาก่อน
อืมมีหลายดอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เยอะเยอะเยอะผมขุดก่อน
อืมกำลังโตม
ใช่ บีด้วยระวังบี ไม่มีขาด
อืมมันขาดไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมปล่อยมันไป
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่
เอาไว้ให้แม่ปวกกินก็ได้ อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นู่นอีกยาย
อืม
เยอะ
เราขุดในจุดที่เรา ไม่ได้
ไม่ได้มันขึ้นจากจอมปลวก
ไม่ได้ มันมันจะย้ายไปเอง
ก็หาเชื้อ อุ้ยหูนี่ขาดทำไมขาดสั้นขนาดนี้ เหมือนเมื่อกี้เลยพอขุดขึ้นมาขาดหมดเลย มันอ่อนแต่มันเปราะจัด
อืมมันกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหมดเลย
ต้มเค็มนะหวานนะอร่อยนะ
อุ้ยยาย
เยอะเลย
นี่ไง
โอ้ยจะได้เอาไปกินกรุงเทพ
โอ้ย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 ตายนี่
ยายก็ซื้อ หายากอ่ะ
ดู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 
ยาย
ยายนี่ นี่นี่อีกนี่อีกนี่อีก
โอ้โห เราจะได้เอาไปกินกรุงเทพ ปล่อยมันกินไป
เนี่ยเห็นไหมมันไม่หมดเลย เห็นไหมโอ้ เนี่ย นี่อีกไงโอ้ยโดนกินหมดแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้ยคุ้มอ่ะ
แสดงว่ามันจะขึ้นตรงที่ใบไม้ทับถมเยอะๆใช่ไหม
อืมไม่
ใช่แล้วก็มีรังปลวกเนี่ยมันมีรังปลวกอยู่ เนี่ยคือเห็ดปลวก
เห็ดขนปวก
เห็ดโคนอ่ะ
อุ้ยทำไมรากมันยาวขนาดเนี้ย
ใช่ รากมันยาวเนี่ยเนี่ยอุ้ยดูดิดูดิดูดิกินไหมกินได้เหรอ อร่อยนะเว้ย
อร่อย หากินยากจะตายพี่กาย
โชคดีเลยอ่ะ ดีนะฉันเห็น
ดีนะฝนตกอ่ะมัน
ดีนะผมเห็น
มันขุดเจออยู่
เห็ดอะไรเนี่ยคุณยายแบบ
เห็นขาด เห็นไหม
รากยาวเป็นบัวเลย
ว่ารังปลวกมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
เนี่ยคนปลวกคนปวกคนปวก
นี่ เห็นไหมเขาเรียกขาปลวก ใช่ไหมไอ้ขาขาเห็ด
อืม ถ้าไม่มีปลวกนะก็ไม่ขึ้น
ใช่ อุ้ยขาด ไม่เป็นไรเห็ดเราเยอะ
นี่นี่
นี่ โอ้ย คุ้มที่เหนื่อย คุ้มมาก ซื้อนี่ก็หลัก ยายหลบผมก่อนเดี๋ยวผมจะขุด ผมจะงัด หักมัน ไม่ถึงไง มันสั้น ข้างหลังเขาบอกอร่อยก็มี ขุดยังไม่หมดอุ้ย
ถ้า ถ้าหาไปอีกนะมันคงจะเจออีก
อุ้ยหัก ไหม
โอ้
เสียมเนี่ย
เสียมหักเหรอ ด้ามมันหักเหรอ
<laughs> งอ
โอ้ โดนเละโดน
โดนอะไรไม่รู้ข้างล่างแข็งเป๊กเลยอ่ะ
เออ โดนหินไม่รู้เนาะ
สงสัย
โอ้ยมันออกติดติดกันเลย
ใช่ครับ
อื
ก็ถึงบอกตรงนี้เยอะเลยอ่ะ
ม
นี่อีกดอก อุ้ยนี่อีก
โอ้ยดอกใหญ่เลย อื
โอ้โห
ม อืม
มีไหมเนี่ย
มันออกเป็นหมู่นะ
ใช่
มันไม่ใช่ออกดอกเดียวออกเป็นหมู่
โอ้ยดีนะเห็น
โอ้
โอ้ย
ยลงยาวเลย
อย่างเงี้ยดี
โอ้ยเอาทั้ง เอาทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมดเอาทั้งหมด เห็ดโคนเนี่ย เป็นอะไรที่สุดแล้วเนี่ยแหละปลูก
ได้กินแล้วนะสุดยอดเลยเนี่ย
ปลูกป่าเนี่ยได้กินอะไร
อืม
นี่แหละได้กินนี่แหละ
แต่เราต้องให้ใบไม้มันแบบกองทับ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 เยอะเยอะๆก่อน
ก็ถึงบอกไงใบไม้ต้องมีปลวกด้วย มีใบไม้อย่างเดียวไม่ได้หรอก ยังขุดไม่หมดเลยนะนู่นอีกนะ
อีกครั้งนี้ไม่มีเนาะ ถ้ายายไม่มาด้วยนี่ไม่รู้จักไม่เอากันนะ
ผมก็ไม่ชัวร์ไงไม่กล้าเหมือนกัน อาจจะเก็บไปก็ได้แต่ก็ ลองขุดดูก่อนอะไรเงี้ย เพราะถ้าเห็นรากอย่างนี้ก็น่าจะชัวร์
บานเป็นบานตูมตูม
ตูมตูมทั้งนั้นเลย
เขาขายห้าดอกก็ยี่สิบบาทอะ ถ้าเขารับไปนะเขาไปขายยี่สิบห้านะ
นะ รอหน่อยนะออส
ข้างหลังยังมีเยอะฮะ
มีเยอะดิ
เอาให้หมดเลยไหม
ต้องเอาหมดดิ
มันให้หมดนะแก
นี่เนี่ยเนี่ยถึงรากมันสุดเลยเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยเป็นเห็นไหมเป็นรังปลวก
อืม อืมปวก เด็ดตีนมันออกไป
ดีนะผมตาดี
อืม
เห็นแค่ดอกเดียวสองดอก
ตาสวกตาแลจึงดีแต่
เห็นแค่ดอกเดียวเอง
นั่นนะ
อืม
นั่นน่ะเทียบนั่นน่ะ
อืมทำไม
ก็ใช่อะดิตอนแรกผมเห็นแค่ดอกเดียวแหละพอลื้อไปลื้อมาเพียบเลยคนนี้
เต็ม
ตูมๆเลยอะ
ดันขึ้นไปทางโคกมาดูของเนาะ
โอ้ขาด
ทิ้งข้างล่างนะ
เห็นเนี่ยกำลังขาดเลยเนี่ย ขาดแน่เลย คิดผิด
มันออกถี่มันเลยไม่อ้วน มันออกห่างๆกันมันดอกใหญ่
อุ้ยหัก เฮ้ยเสียมโดน เป็นไร ตูมๆเลยนี่ โอ้โหเนี่ยกวงเลยเนี่ยจะโดนขาดอยู่แล้วเนี่ย
น้าน้อยบอกว่ามันเคยออก เนี่ยเหมืองเนี่ย
ครับ
ตอนตอนที่โค้งๆอ่ะ
เคยออกตรงไหนว่าออกตรงนั้นแหละ
เออมันเคยออก
นี่อีกดอกนึงนะเนี่ย มาอีกทีเอาไปปิดนี้ไงนะ
ใช่ใช่ใช่ครับเมื่อกี้ดูแล้ว อุ้ยขาดขาดเลยเนี่ยไม่ทำอะไรเลย
ขาดแล้ว
รู้เลยว่าขาดเลย ดังปึกเลย
หนังมันกรอบ
ใช่มันกรอบมาก
อืม
มันตูมๆหมดเลยเนาะยายเนาะ
อืม มันจะหวานสักแค่ไหนมันต้มแล้ว
โอ้ อันนี้มันติดต้นอ่ะ นี่ต้องขาดแหละเพราะมันติดต้นอ่ะ ดูดิมันโดนกินอ่ะ นะ ปลอดสารพิษแน่นอน อ้าวขาดเลยเหรอโห ไหน เนี่ยมันมันนอน อืมมันเลยขาด ถ้ามันตรงๆแบบนั้นจะขึ้น นี่